เจ เค โน สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด สองร้อย ตารางวานะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ สิบ นะคะ ตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ บ้านใหม่นะคะ เพิ่งสร้างได้แค่ ห้า เดือนเท่านั้นเองนะคะ พร้อมไฟฟ้าและประปาครบค่ะ สามารถเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน เป็นบ้านน็อกดาวน์ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แอร์ หนึ่งเครื่อง ส่วนบ้านปูนก็มี หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องเก็บของ พร้อมแทงน้ำ ปั๊มน้ำนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ห่างจากถนนดิน ยี่สิบ เมตรค่ะ มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะ ตั้งอยู่ในชุมชนไม่เปลี่ยว การเดินทางสะดวก มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ห่างจากวัดเขาดีสลัก หนึ่ง กิโลเมตร อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากอำเภออู่ทอง สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ราคาพิเศษเพียง ห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น พร้อมโอนได้เลยนะคะ สนใจเข้าชมแปลงจริง ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้ทุกวันค่ะ ติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป สองร้อย ตารางวานะคะ พร้อมบ้านน็อกดาวน์ค่ะ ห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น ติดต่อนัดชม ติดต่อโทรคุย ติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ เบอร์โทรใส่ให้แล้วค่ะ แต่ถ้าท่านใดต้องการลงโฆษณากับ JK โน นะคะ สามารถทักเข้ามาได้ผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ